สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ผม StingyTheGame นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ในเกม Minecraft นะครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็เรามารีวิว Add-on เช่นเคยนะครับ แล้วก็ Add-on นี้เป็น Add-on เวอร์ชันใหม่นะทุกคน Add-on ก็คือ Add-on Simon's Toolbelt นะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ เวอร์ชัน 1.2.0 นั่นเองทุกคน เวอร์ชันนี้ครับเขาอัปเดตมาใหม่นะครับ ก็คืออุปกรณ์ craft ใหม่นะครับ ก็คือมันเป็นเครื่องมือนะครับ รู้สึกมันจะเป็นพวกอาวุธที่สามารถทำร้ายทุกอย่างได้นะครับ สามารถตัดต้นไม้ สามารถขุดหินได้ แล้วก็สามารถขุดดินได้นะครับ นะครับทุกคน ก็การรีวิวนี้จะเป็นไงทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะในเวอร์ชันนี้ไปเลย โอเคครับ ตอนนี้พี่ก็มาอยู่การรีวิว Add-on นะครับ ตอนนี้พี่ก็ปรับเป็น Survival นะฮะ ใช่ Survival ก็ไม่ต้องเป็นพวกธรรมดานะฮะ โอเค ไม่ต้องปรับ นี่ผมปรับ Survival นะ ผมไม่ได้ปรับเป็นแบบเล่นแบบสร้างบล็อกได้นะครับ โอเคนะครับ โอเค ส่วนการรีวิว mod ครั้งนี้ครับ เป็นการรีวิว mod เวอร์ชัน 1.2.0 นั่นเองทุกคน ก็มาดูดีกว่านะครับ นี้ครับ มันชื่อว่า Big Cell นะฮะ ก็ Big Cell ก็คือว่าขวานมันขวานกับที่ขุดหินแล้วก็ที่ขุดดินมันไปรวมกันนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ใช่ ใช่ pickaxe กับ axe เนี่ยมันรวมกัน แล้วก็ที่ขุดดินก็มารวมกันนะครับ นี่มันก็จะ craft เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ก็เรามาดูสอนการ craft ก็จะเป็นยังไงทุกคน อันนี้เลยนะครับ การ craft ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ อันนี้เลยนะครับ ก็ craft ได้หมดนะครับ เพชร Nether และเหล็ก แล้วก็ทอง แล้วก็ไม้ แล้วก็หิน สามารถ craft ได้หมดนะครับ ในส่วนการรีวิวก็คืออันนี้เลยนะครับ น้ำลาวา enchant เองทุกคน ด้วยการ craft นี่ก็ต้องใช้เหล็กนะครับ การ craft นี่ประมาณนี้เลยนะครับ มาดูตรงนี้เลยนะครับ ว่าเป็นยังไง แต่ไม่รู้อันไหนมันมีอันนี้นะครับ ให้เราเนี่ย แต่ส่วนลาวาเนี่ยให้เรา craft ตรงเหล็กนะ craft เป็นเหล็กกับเหล็กเนี่ยก็จะได้เป็นลาวา enchant มาเลย แล้วก็ส่วนน้ำ enchant ก็เหมือนกัน เรา craft ก็เหมือนกันหมดเลยนะ ส่วนการ craft ไม่ได้แค่นี้นะครับทุกคน เพราะว่าจริงๆอ่ะ ไอ้ที่นาฬิกาเขาเรียกว่านาฬิกาแบบเนี้ย นาฬิกาเพชรเนี่ยมันจะมีนาฬิกา Nether แล้วก็เพชร แล้วก็ทอง แล้วก็เหล็ก แล้วก็หิน แล้วก็ไม้นั่นเองทุกคน การ craft ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน คือพี่จะมาทดสอบว่ามันทำได้จริงหรือเปล่านะ แต่ขุดหินได้นะครับ มันสามารถขุดดินได้นะครับ นี่ขุดหมดเลย เนี่ยสามารถขุดดินได้นะครับ แล้วก็สามารถตัดไม้ได้ เพราะมันทำทุกอย่างเลยนะฮะ นี่นะฮะทำทุกอย่าง แล้วก็สามารถขุดดินได้นะครับ เป็นประมาณนี้เลยนะฮะ สามารถขุดดินได้ เพราะว่าพิกเซลนะฮะ พิกเซลอันเนี้ย คือมันจะมีพิกเซลแบบ ว่าจะขุดช้าหรือว่าจะขุดได้นี่แหละ แต่ขอโทษนะ ไปขุดโดนดินพื้นนั่นแหละ ต่อไปรีวิวนาฬิกานะครับ ใช่ นาฬิกานะครับ เป็นยังไงนะครับ คือนาฬิกาเนี่ย มันจะมีนาฬิกาเนี่ย มันมี คือนาฬิกาเนี่ย มันสามารถทำอะไรมั่งทุกคน เนี่ยครับ อ๋อ ให้เราปรับเป็นตอนคืนได้ทุกคนนี่ นี่ครับ อ๋อ มันให้เราทำเป็นตอนคืนได้ นี่ สามารถปรับตอนคืนได้ สามารถปรับตอนเช้าได้ โห เท่นะ ถ้าเป็นอันนี้ล่ะ เป็นทองอ่ะ โอ้ย ฟ้าแลบ ถ้าอันทองอ่ะ ฟ้าแลบทุกคน เนี่ย อ๋อ เนี่ยครับ อุ้ย แต่มันมืดว่ะ โอเค เปิดสว่างแล้ว อันนี้ล่ะ อ๋อ ปรับมืดได้นะครับ ก็เหมือนเดิมอ่ะ เนี่ย ปรับตอนเช้าก่อนทุกคน โอเค ปรับแล้วนะครับ แล้วก็โซน Nether เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ปรับได้เหมือนกันนะครับ ส่วนนี้ล่ะ อ๋อ มันสามารถปรับในการตอนเช้าได้ตอนคืนได้นะ โอเค ถ้านี้ล่ะ นะครับ เหล็กก็สามารถปรับได้นะครับ แต่มันรู้สึกมันปรับไม่ค่อยได้นะครับ ก็ มันใช้ได้นะครับ แล้วเขาบอกมันสามารถปรับนาฬิกานี้มันสามารถปรับเช้าปรับเย็นได้ด้วยนะ ลองไปใช้เล่นกันได้นะทุกคน มันก็รีวิวเท่าแค่นี้นะครับ ส่วน add-on ที่เป็นมาใหม่นะครับ ก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับทุกคน เพราะว่าถ้าพี่รีวิวแบบรีวิวไม่ดีนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ามันรีวิวมันผิดพลาด หรือว่าอธิบายมันพลาดไปนะครับ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็รีวิวเท่านี้นะครับสำหรับ add-on เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดของ Simon's Toolbelt นะครับ โอเค รีวิวเท่านี้นะครับ ทุกคนก็ไม่ค่อยมีอะไรละ โอเคนะครับ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ทุกคนก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นอีกแล้วนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่ารีวิว mod ก็จะรีวิวสั้นหน่อยนะครับ โอเค ไม่ได้สั้นเยอะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็สวัสดีครับ ทุกคนเจอบ๊ายบายนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย